สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีแมวอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับหนังที่เกี่ยวกับรถ Fast ภาค หก เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเราก็ไปติดตามกันก่อนอื่นคลิปนี้ผมขอแชร์จากทุกท่านสิบแชร์สิบคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอาละครับก็เปิดมาที่ดอมหัวหน้าแก๊งนักเลงรถซิ่งและไบอันเพื่อนของดอมอดีต เอฟ บี ไอ ที่เป็นผัวของมีอาน้องสาวดอมตอนนี้ไบอันกับมีอาก็มีลูกด้วยกันอยู่หนึ่งคนทั้งคู่กำลังขับรถกันบนเขาและพอพวกเขาไปถึงเอเลนาก็ออกมาหาทั้งคู่ตอนนี้เอเลนาได้ลาออกจากตำรวจเธอมาเป็นแฟนของดอมและเธอก็เป็นอดีตตำรวจจากบราซิลภาคสี่ดอมได้ขโมยใจของเธอไปเอเลนาก็กำลังดูมีอาคลอดลูกแล้วเธอก็ได้บอกให้ไบอันรีบเข้าไปหามีอาพอไบอันกำลังจะเข้าไปหามีอาดอมก็ได้บอกว่านายต้องเป็นพ่อที่สุดยอดแน่ๆเลยอันก็ถามกลับไปว่าทำไมนายถึงมั่นใจนักดอมดอมมันก็บอกว่าเพราะถ้านายเป็นไม่ได้ฉันก็จะกระทืบนายนั่นก็คือพี่ชายเขาหวงน้องสาวนั่นเองด้านของฮอปเจ้าหน้าที่พิเศษผู้ที่ตามจับตัวดอมในภาคที่ห้าเขามากับไรลี่ตำรวจสาวฝีมือดีผู้ช่วยคนใหม่ของฮอปทั้งคู่ถูกส่งตัวมาเพื่อตรวจสอบเหตุโจมตีขบวนรถหน่วยทหารรัสเซียซึ่งเหตุการณ์นี้ชิ้นส่วนดาวเทียมของทหารเนี่ยก็ได้หายไปโดนขโมยทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของอดีตหน่วยรบพิเศษอังกฤษที่มีชื่อว่าโอเว่นชอว์ตัดมาที่กองบัญชาการตำรวจสากลฮอปก็ได้จับคนร้ายคนหนึ่งในเหตุการณ์นี้ได้คนคนนี้เป็นลูกน้องกับโอเว่นตัวฮอปเนี่ยก็ได้สอบปากคำแต่ลูกน้องของโอเว่นเนี่ยมันกวนทีนไม่ยอมตอบก็เลยโดนฮอปกระทืบไปจนได้เบาะแสมาทำให้ฮอปได้เดินทางมาหาดอมพอเห็นถึงความเทพในตัวดอมฮอปเนี่ยก็ได้ขอให้ดอมมาช่วยงานนี้เพราะว่าฮอปดันไปเจอคนในแก๊งของโอเว่นหน้าเหมือนเลตตี้แฟนเก่าคนรักของดอมที่ตายไปแล้วเมื่อภาคสี่คนนี้หน้าเหมือนกับเลตตี้มากๆและเธอยังได้ทำงานให้กับผู้ก่อการร้ายระดับโลกโอเว่นชอฮอปก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับดอมว่าหากดอมและพวกยอมช่วยฮอปในภารกิจทำคดีครั้งนี้ฮอปจะลบประวัติอาชญากรรมให้ทั้งแก๊งเลยเมื่อดอมเห็นภาพของเลตตี้แล้วก็สงสัยมากดอมก็เลยยอมเรียกตัวเพื่อนๆแก๊งเหนือมนุษย์มาซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตมีความสุขสุขสบายอยู่ทั่วโลกคนแรกโรมันเขาก็กำลังฟินอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวเมื่อโดนดอมเรียกตัวเนี่ยเขาก็ไปหาดอมทันทีคนที่สองเทสแฮกเกอร์ระดับโลกที่เขากำลังอยู่ที่คอสตาริกาดอมก็โทรตามคู่ที่สามฮานและจีเซลกำลังกินข้าวอยู่ที่ฮ่องกงตอนนี้พวกเขาเป็นคู่รักกันแล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้มาตามให้ไปช่วยดอมด้านของไบอันและมีอาที่กำลังเลี้ยงลูกอยู่บ้านดอมก็ได้มาหาทั้งคู่แล้วก็นั่งคุยบอกข้อเสนอของฮอปให้ไบรอันฟังดอมเนี่ยก็หยิบดูรูปของเลตตี้ให้ไบอันดูไบอันเนี่ยก็บอกว่าตำรวจอาจจะหลอกเราให้ไปทำงานนี้ก็ได้แต่ดอมก็ยังยืนยันว่าสิเหตุงานนี้เพราะดอมก็ยังไม่มั่นใจเรื่องการตายของเลตตี้แล้วพวกทีมของดอมเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันเป็นแก๊งอเวนเจอร์ที่ลอนดอนส่วนฮอปและไลลี่ก็ตามเข้ามาด้วยฮอปก็ได้บอกเป้าหมายของภารกิจนี้เขาก็คือโอเว่นชอคนเดียวเลยเขาเป็นทหารอังกฤษหน่วยปฏิบัติการพิเศษและฮอปก็ได้บอกต่ออีกว่าโอเว่นมีแผนจะสร้างอุปกรณ์บังตาที่เรียกว่าเทคโนบอมมันคือระบบสร้างไวรัสที่ล่มระบบสื่อสารทั้งหมดได้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมันก็เป็นแผนการร้ายที่จะทำลายโลก ตัดภาพมาที่ฝั่งตำรวจและพวกของดอมก็ได้บุกเข้าไปที่ฐานของโอเว่น และเท็ดก็ได้ติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ที่ลูกน้องของโอเว่นอีกด้วย แล้วลูกน้องกระจอกของโอเว่นเนี่ยก็ได้เข้าไปหาโอเว่นนะครับในโกดัง เท็ดเนี่ยมันก็ดักฟัง แล้วก็ยืนยันแล้วว่าโอเว่นเนี่ยอยู่ข้างใน ด้านตำรวจเนี่ยก็พร้อมบุกเข้าไปที่ฐานทันที แต่อีกด้านกลับมีรายงานมาว่าฐานของตำรวจสากลถูกบุก ไบอันก็เลยคิดมาว่าน่าจะเป็นแผนของโอเว่นเพื่อรอให้ตำรวจออกไป ไบอันและพรรคพวกก็ได้มุ่งหน้าไปยังฐานของตำรวจสากลทันที เหลือแค่ฮอปไลลี่และดอมที่เขาจะอยู่รอดูหน้าตาโอเว่น แล้วโอเว่นเนี่ยก็ได้ขับรถแต่งเทพแต่งซิ่งของเขาออกมา แล้วก็ระเบิดตึกทั้งหมดก่อนที่จะจวดออกถนน ด้านของดอมและฮอปเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยก็ได้รีบขับรถตามไป แต่เจ้าหน้าที่คนอื่นๆขับรถไม่เก่งเท่าไหร่ทำให้เสียท่าให้กับโอเว่นอย่างหนัก พวกไบอันที่เข้ามาใกล้ถึงฐานทัพของตำรวจสากลก็ถูกลูกน้องของโอเว่นเนี่ยโจมตีทำให้ฝั่งของไบอันต้องตามล่าลูกน้องของโอเว่นที่กำลังจะหนี จากนั้นรถของไบอันเท็ดและโรมันก็โดนยิงอุปกรณ์แฮกระบบรถได้ทำให้รถของโรมันและเท็ดเนี่ยเสียหลักคว่ำส่วนไบอันก็รู้ทันเขาได้ drift รถไปสะบัดอุปกรณ์จนหลุดได้แม่งขับรถโคตรพลิ้ว จากนั้นรถทุกคันเนี่ยก็ขับตามๆกันนะครับแล้วก็ไปรวมอยู่ถนนสายเดียวกันไบอันดอมฮอปก็ได้รีบขับรถตามพวกโอเว่นแล้วรถของไบอันเนี่ยก็คว่ำนะครับเสียท่าให้กับลูกน้องของโอเว่นส่วนดอมและฮอปก็ไล่ตามโอเว่นแต่มีคนขับอีกคนหนึ่งมาขวางดอมเอาไว้และเมื่อดอมหันไปมองก็อ้าวเลตตี้นี่หว่าดอมก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายและไปตามเลตตี้แทนด้านของฮอปที่กำลังตามโอเว่นอยู่ก็ได้บอกให้ไลลี่มาขับรถแทนจากนั้นฮอปก็ได้กระโดดที่จะเกาะรถโอเว่นเอาไว้แต่เขาก็พลาดท่าครับกระโดดไม่โดนฝั่งของดอมก็ขับรถไล่จี้เลตตี้ทันทันทีที่เลตตี้จอดรถดอมก็ได้วิ่งเข้าไปหาแต่เขากลับถูกแฟนเก่าของเขายิงที่ไหล่ขวาเมื่อกลับมาที่ฐานทัพโรมันเนี่ยมันก็บ่นใหญ่เลยว่างานครั้งนี้มันยากกว่างานทุกครั้งที่ผ่านมาโรมันมันก็อยากให้ยกเลิกภารกิจนี้ตัดมาที่ทุกคนเนี่ยก็กำลังเครียดกันอยู่ด้านไบอันเนี่ยมันก็ได้รู้แล้วว่าเลตตี้ยังไม่ตายและเธอคือคนที่ยิงดอมไบอันเนี่ยก็ถอดใจเรื่องเลตตี้ไปเพราะเขาคิดว่าเลตตี้คงไม่ใช่คนเดิมที่เขาเคยรู้จักส่วนดอมไม่คิดแบบนั้นและยืนยันว่าไม่ว่ายังไงดอมก็จะไม่ทิ้งเลตตี้ฝั่งของโอเว่นก็เอาประวัติของแก๊งดอมมาให้พวกลูกน้องเขาดูในแฟ้มของดอมก็มีรูปถ่ายรูปหนึ่งที่มีเลตตี้อยู่ด้านในแน่นอนว่าเลตตี้ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเลตตี้ตอนนี้ความจำเสื่อมจากอุบัติเหตุตอนภาคสี่เธอจำได้แค่ว่าดอมคือคนที่เธอเพิ่งยิงปืนใส่ไปที่ฐานของดอมฮอปได้ขับรถมาพร้อมกับไรรี่เขาได้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้เท็ดดูเพื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมและฮอปก็ได้รู้ว่าโอเว่นเจาะเข้าฐานข้อมูลของตำรวจเพื่อหาข้อมูลอุปกรณ์ที่เขาจะใช้สร้างเทคโนบอมจากนั้นทุกคนเนี่ยก็วางแผนกันว่าหลังจากทุกคนเจอโอเว่นพวกเขาได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโอเว่นบ้างเท็ดก็ได้บอกว่าเครื่องยนต์ของโอเว่นออกแบบมาโดยเฉพาะมันจะต้องเป็นรถที่ไม่ใช่เกียร์ออโต้แน่ๆแถมเครื่องเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบที่หาได้เฉพาะสนามแข่งรถดอมก็บอกว่าอู่ธรรมดาทำรถแบบนี้ไม่ได้และเขาก็ได้ส่งตัวฮานจีเซลโรมันออกไปตามหาอู่ที่ประกอบรถแบบนี้ให้โอเว่นไลรี่ก็ขอไปกับทั้งสามคนด้วยและดอมก็ได้บอกกับเท็ดว่า หารถเจ๋งๆมาให้หน่อย และต้องเป็นรถที่ไม่มีระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อป้องกันอุปกรณ์ยึดระบบรถของโอเว่นที่สำคัญขอรถแบบจวดๆเท็ดเลยออกไปหารถกับฮอปที่งานประมูลรถหรูทั้งคู่เนี่ยแต่งชุดธรรมดาชุดลำลองไปทำให้เซลล์จัดงานประมูลเนี่ยเข้ามากวนทีนและพูดดูถูกฮอปกับเท็ดว่าไม่มีตังค์ซื้อรถแน่ๆออกไปดูจากการแต่งตัวที่ไม่มีราศีเดาว่าเงินเดือนเนี่ยน่าจะน้อยออกไปจากนั้นเท็ดก็ได้สั่งสอนเซลล์จัดงานประมูลด้วยการเหมารถประมูลมาทั้งหมดแล้วฮอปก็ยังขอเสื้อผ้าของเซลล์จัดงานประมูลถือเป็นการแก้เผ็ดได้สุดจัดฝั่งของจีเซลก็ได้หาคนประกอบรถของโอเว่นจนเจอเขาชื่อว่าเฟโรสจีเซลก็ได้ไปถามเขาว่าโอเว่นอยู่ที่ไหนตอนแรกเฟโรสก็ไม่บอกและสองสาวก็ได้กระทืบเฟโรสจนยอมบอกถึงแม้เฟโรสบอกว่าจะช่วยหาเบาะแสของโอเว่นให้แต่เขาก็ได้แอบโทรหาโอเว่นและหวังว่าจะให้โอเว่นมาช่วยแต่มันไม่ได้มาช่วยครับโอเว่นส่งลูกน้องมาฆ่าเฟโรสจีเซลก็รีบตามเข้ามาเอามือถือของเฟโรสแล้วเจ้าเฟโรสก็ได้บอกมาเรื่องหนึ่งนั่นคือชื่อของบลากะจีเซลก็อ้าวเพราะว่าจีเซลเนี่ยเคยเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อขายาบลากะมาก่อนตอนภาคสี่ทำให้จีเซลเนี่ยรู้เลยว่าโอเว่นทำงานให้กับบลากะจากนั้นลูกน้องคนหนึ่งของโอเว่นก็บุกเข้ามายิงจีเซลแต่ก็ถูกจีเซลเนี่ยสวนเข้าไปเดสมอเด้งส่วนเรตตี้ก็ได้วิ่งหนีไรลี่ไปที่ทางรถไฟเข้าไปในสถานีทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้ชกและออกบู๊ใส่กันด้านเลตตี้เนี่ยก็หนีขึ้นรถไฟไปได้ส่วนโรมันและฮานก็ต้องต่อสู้กับนักสู้กังฟูลูกน้องของโอเว่นฮานและโรมันเนี่ยมันก็โดนลูกน้องกังฟูกระทืบเละเลยครับและลูกน้องโอเว่นเนี่ยมันก็หนีไปได้ด้านเท็ดที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเขาก็พบว่าจุดที่โอเว่นขับผ่านเนี่ยภาพมันไม่ติดสักที่เลยฮอบก็ได้เข้าไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่พบว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกล้องวงจรปิดมันก็รับส่วยจากโอเว่นและให้การช่วยเหลือโอเว่นจนทำให้ฮอปเนี่ยต้องขอจับมือแล้วก็บีบมือสั่งสอนเลยว่าคราวหน้าถ้าฮอปมาขอภาพเนี่ยต้องมีให้นะจากนั้นทางฮอปก็ขอเชื่อมสัญญาณภาพถ่ายทอดสดจากมุมกล้องทุกตัวของเมืองและสั่งไม่ให้มีการซ่อมบำรุงกล้องในช่วงนี้อีกเจ้าหน้าที่กล้องวงจรปิดมันก็ยอมครับเพราะว่ากลัวฮอปด้านของจีเซลก็มาบอกเบาะแสให้ทุกคนว่าโอเว่นเคยทำงานร่วมกับบลากะพวกเราน่าจะไปหาเบาะแสจากบลาก้าได้ไบอันก็เลยบอกกับทุกคนว่าเขาจะขอเข้าไปคุยกับบลาก้าเองเพราะเขาคือคนที่จับบลาก้าเข้าคุกและไบอันก็ได้บินมาที่ แอล เอ เขาได้ติดต่อให้ไมเคิลเพื่อนตำรวจสุดกวนของเขาพาเข้าไปด้านในคุกเพื่อที่จะคุยกับบลาก้าโดยให้ไบอันเนียนเป็นนักโทษฝากขังแล้วไมเคิลเนี่ยจะมารับเขาพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงพอไบอันเข้าไปในห้องขังได้แล้วบาก้าก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาฆ่าไบอันไบอันเนี่ยก็ได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเลตตี้ทำไมเธอถึงไปอยู่กับโอเว่นได้บาก้าเขาก็ได้หัวเราะ <laughs> บอกว่าบาก้าทำงานให้โอเว่นมานานเส้นสายของโอเว่นเนี่ยใหญ่โตทำให้เขารู้ว่าทางไบอันจะส่งเลตตี้เข้ามาเป็นสายในแก๊งของบาก้าเขาก็เลยสั่งฆ่าเลตตี้แล้วก็ระเบิดรถทิ้งแต่เลตตี้ดันไม่ตายโอเว่นเนี่ยตามไปเจอเธอที่โรงพยาบาลและมันก็จะฆ่าเลตตี้แต่เลตตี้ดันความจำเสื่อมโอเว่นก็เลยไว้ชีวิตและให้มาทำงานให้กับโอเว่นแทนไบอันได้ยินอย่างนั้นก็โกรธมากๆครับเขาบอกกับบาก้าว่าโชคดีนะที่มีประตูกั้นไม่งั้นเอ็งตายไปแล้วบลาก้าแล้วบาก้าเนี่ยก็ให้ผู้คุมเปิดประตูเพราะมันได้เตรียมที่จะฆ่าไบอันแล้วแต่บาก้าก็โดนไบอันกระทืบซะงั้นแล้วไบอันก็ได้ถามว่าโอเว่นเนี่ยมีแผนอะไรกันแน่ บาก้าบอกว่าโอเว่นเป็นคนที่รับมือได้ยากจะเข้าถึงตัวโอเว่นได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องการให้เจอเท่านั้นฝั่งของดอมมันก็ได้ไปที่สนามแข่งรถเพื่อท้าแข่งกับเลตตี้แต่เธอเนี่ยยังจำดอมไม่ได้เธอก็ได้ยอมเข้ามาคุยกับดอมแล้วทั้งคู่ก็เริ่มแข่งรถกันแน่นอนว่าดอมเนี่ยมันได้เปรียบเพราะรู้เทคนิคการขับรถของเลดี้สุดท้ายดอมก็ชนะไปและทั้งสองก็ได้มาจอดรถคุยกันดอมก็ได้บอกว่าเขารู้จักเธอมาก่อนเขารู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเธอเลตตี้ก็บอกว่าจำไม่ได้ไม่รู้ดอมมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ดอมก็ได้บอกไปว่าเขามาที่นี่เพื่อเลตตี้เขายังได้บอกไปอีกว่าไม่ว่ายังไงเลตตี้ก็คือเลตตี้จากนั้นเลตตี้เนี่ยก็กลับจะขึ้นรถกลับบ้านดอมก็ได้เอาสร้อยคอไม้กางเขนของเขาให้เลตตี้ไปซึ่งมันเป็นของที่ดอมเคยให้ไว้กับเธอนานแล้วเธอก็ได้รับสร้อยมาแล้วก็ขับออกไปจู่ๆดอมก็ได้เจอเขากับโอเว่นเขาได้มาขู่ให้ดอมถอนตัวจากภารกิจตามล่าตัวเขาดอมบอกว่าเขาจะไปก็ต่อเมื่อเขาได้ตัวเลตตี้คืนโอเว่นก็เลยสั่งให้ลูกน้อง sniper มาจ่อยิงดอมเพราะว่าดอมเนี่ยมันไม่ยอมถอนตัวแต่โชคดีที่ฮอปได้ใช้เครื่องติดตามติดตามรถของดอมและมาช่วยดอมได้ไว้ทันทั้งสองฝ่ายต่างมีจุดแดงๆอยู่ที่ตัว sniper จ่อตัวจึงทำให้โอเว่นเนี่ยหนีไปก็ได้วะเช้าวันต่อมาไมเคิลก็ได้ไปรับไบอันออกจากคุกแล้วเขาก็ได้พาไบอันกลับไปที่ลอนดอนฮอปได้ให้เท็ดตามดูรถของโอเว่นตั้งแต่เมื่อคืนแต่เท็ดเนี่ยมันตามดูได้ไม่นานก็ตามโอเว่นไม่ทันครับพอโอเว่นเนี่ยรู้จักเส้นทางในเมืองเป็นอย่างดีฮอปและไรลี่ก็ได้เข้าไปหาเบาะแสเพิ่มเติมในโกดังของโอเว่นแต่พวกของโอเว่นก็หนีไปก่อนแล้วไลลี่ก็ได้บอกว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่เลยแต่ฮอปเนี่ยบอกว่ามันต้องมีดิแล้วเขาก็ได้ขูดสีที่พื้นไปเป็นหลักฐานจากนั้นก็ส่งให้เท็ดดูว่ามันคืออะไรเท็ดก็ตรวจสอบวิเคราะห์หลักฐานดูพบว่าสีรอยที่ฮอปขูดมามันไม่ใช่สีปกติที่มีขายทั่วไปแต่เป็นสีที่ใช้ในกองทัพเท่านั้นและเท็ดก็ยังได้บอกอีกว่าแต่ละกองทัพจะมีสีเฉพาะที่แตกต่างออกไปและสีที่ฮอปเก็บมาได้มันเป็นสีของกองทัพนาโต้ที่สเปนที่นั่นมีชิปชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายที่จำเป็นจะต้องใช้ในการทำเทคโนบอมและพวกเขาก็คิดได้ว่าโอเว่นเนี่ยต้องไปที่นั่นเพื่อขโมยชิปอย่างแน่นอนชิปหายแน่ทีเนี้ยเพราะมันโดนโอเว่นขโมยทุกคนได้มุ่งหน้าไปที่สเปนและไบอันก็ได้กลับมาพอดีแล้วเขาก็งงว่าทุกคนเนี่ยจะไปไหนกันเท็ดก็อธิบายไปไบอันก็ได้เข้ามาคุยกับดอมว่าเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเลดี้ด้านของฮอปและไลลี่ก็มุ่งหน้าไปก่อนเขาจับลูกน้องของโอเว่นได้หนึ่งคนที่ฐานทัพนั้นและก็ได้แจ้งให้พวกดอมรู้แต่ไบอันก็คิดว่ามันแปลกๆนี่ต้องเป็นแผนของโอเว่นแน่นอนที่จงใจจะให้ฮอปจับตัวลูกน้องของเขาได้และฮอปก็ได้ถามเท็ดไปว่าชิปอยู่ที่ไหนเท็ดก็ได้บอกว่าตอนนี้กองทัพสเปนกำลังเคลื่อนย้ายชิปไปที่ที่ปลอดภัยนั่นทำให้ไบอันรู้เลยว่าโอเว่นไม่ได้บุกฐานทัพเพื่อขโมยชิปแต่มันล่อให้กองทัพเคลื่อนย้ายชิปออกมาต่างหากเมื่อฮอปรู้แล้วว่าขบวนเคลื่อนย้ายชิปกำลังถูกโจมตีเขาก็ได้สั่งให้ฮอออกไปตามหาทันทีทางฝั่งของพวกดอมที่ได้ตามโอเว่นไปติดๆเขาก็ต้องเจอเข้ากับงานช้างเพราะโอเว่นมันไม่ได้ขโมยชิปอย่างเดียวแต่มันขโมยรถถังไปด้วยและมันก็เอารถถังเนี่ยขับเหยียบรถคันอื่นๆโรมันก็ขับแซงไปอยู่ด้านหน้าของรถถังโอเว่นเกือบจะถูกยิงแต่โชคดีที่เขาเบรกทันและโรมันก็ปีนขึ้นไปเอาสายสลิงของรถผูกไว้กับตัวปืนของรถถังเพื่อเป็นสมอถ่วงรถและโรมันก็ได้กระโดดหนีไปที่รถของไบอันโอเว่นก็ได้สั่งให้เลตตี้ไปตัดสายสลิงทิ้งแต่รถถังมันก็พลิกคว่ำครับดอมเห็นเลตตี้กระเด็นออกมาดอมก็ได้ขับรถเข้าไปชนกับที่กั้นของสะพานแล้วก็พุ่งตัวเองไปรับเลตตี้แบบแหกกฎฟิสิกส์โชคดีที่มีรถมาลองตัวดอมไว้ทำให้ดอมเนี่ยไม่เป็นไรเลยมันโชคดีจริงๆเลตตี้และดอมปลอดภัยแล้วเลตตี้ก็ได้เห็นว่าดอมเนี่ยรักเลตตี้มากแค่ไหน แล้วโอเว่นกับลูกน้องที่ติดอยู่ในรถถังก็ถูกฮอปจับตัวได้ดูเหมือนทุกอย่างจะจบแล้วแต่โอเว่นเนี่ยมันก็มีแผนสองคือเขาได้ส่งตัวลูกน้องไปจับตัวมีอาเมียของไบอันเพื่อใช้เป็นตัวประกันให้ฮอปปล่อยตัวโอเว่นกับลูกน้องไปและในตอนนั้นไลลี่ก็ได้เปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองว่าเธอคือทรายของโอเว่นนั่นเองถึงว่าฮอปทำอะไรโอเว่นรู้หมดเมื่อฝั่งของดอมปล่อยตัวโอเว่นไปแล้วเพื่อแลกกับความปลอดภัยของมีอาดอมก็ได้สั่งให้เท็ดตัดสัญญาณสื่อสารทันทีไม่ให้โอเว่นเนี่ยโทรไปบอกลูกน้องให้ฆ่ามีอาได้โอเว่นมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะถูกตัดสัญญาณและในตอนนั้นทีมของดอมเขาก็ได้มีเลตตี้กลับมาเป็นพวกแล้วดอมเลตตี้และไบอันได้บุกไปกำลังจะไปฆ่าโอเว่นอยู่ดีๆก็ได้มีเครื่องบินลำหนึ่งบินมารับทีมของโอเว่นบนเครื่องบินก็มีมีอาที่ถูกจับเป็นตัวประกันเอาไว้เธอเนี่ยกำลังจะถูกไลลี่ยิงแต่ดอมก็ได้ขับรถตามขึ้นมาช่วยได้ทันดอมได้ให้ไบอันช่วยมีอาหนีลงเครื่องไปก่อนฝั่งของเรตตี้ก็ได้สู้กับไลลี่และฮอปก็ได้ตามขึ้นมาช่วยดอมมันจับคู่มวยกันได้ถูกคู่เลยครับและดอมกับฮอปก็สามารถเก็บลูกน้องร่างยักษ์ของโอเว่นไปได้ด้านเลตตี้กับไลลี่ที่กำลังสู้กันอยู่และเลตตี้เนี่ยกำลังจะแพ้แต่ฮอปก็ได้ช่วยโดยการส่งปืนยิงสมอให้กับเลตตี้และเลตตี้ก็ยิงใส่ไลลี่หายไปเลยตัดมาที่ทีมของดอมที่อยู่ใต้ปีกเครื่องบินพวกเขาก็ได้ยิงสลิงช่วยรั้งเครื่องบินเอาไว้ไม่ให้เครื่องขึ้นแล้วก็ทำลายเทอร์โบของเครื่องบินแต่ในระหว่างนั้นรถของฮานและจีเซลก็ถูกลูกน้องของโอเว่นเนี่ยมาชนที่ด้านข้างทำให้สลิงมันไปพันรถทั้งสองคันห้อยติดกันลูกน้องของโอเว่นก็ได้ลากจีเซลออกมาจีเซลก็ได้จัดการลูกน้องของโอเว่นไปได้หนึ่งคนและเธอก็กำลังจะพลาดท่าตกรถฮานก็มาช่วยจับมือเธอไว้แล้วก็มีลูกน้องของโอเว่นอีกคนนึงมาข้างหลังฮานครับจะฆ่าจีเซลก็เลยต้องปล่อยมือจากฮานเพื่อช่วยชีวิตของเขาไว้โดยยิงลูกน้องของโอเว่นคนนั้นทำให้จีเซลตกลงจากรถและหายไปแล้วเครื่องบินที่กำลังจะบินได้เนี่ยมันก็กำลังจะตกลงมาครับฮอปกับเลตตี้กระโดดขึ้นบนรถของเท็ดได้ตอนนี้เหลือดอมที่ไม่ยอมกระโดดครับพอเขาเห็นโอเว่นหนีขึ้นไปบนรถพร้อมกระเป๋าชิปดอมเลยตามเข้าไปสู้กับโอเว่นข้างในรถคันนั้นเพื่อแย่งกระเป๋าแต่รถคันนั้นมันก็ได้ไหลไปกระแทกกับประตูเครื่องบินทำให้โอเว่นกระเด็นตกมาจากเครื่องส่วนดอมก็รีบเข้าไปขับรถคันหนึ่งออกมาตอนที่เครื่องบินกำลังจะตกและก็ระเบิดดอมเนี่ยก็รอดมาได้พร้อมกระเป๋าชิปแม้ทุกคนจะดีใจที่ดอมรอดมาได้แต่ฮานก็ร้องไห้เพราะเสียจีเซลไปทุกคนเนี่ยก็รีบเข้ามาปลอบดอมก็ได้ส่งกระเป๋าชิปให้กับฮอปฮอปก็ได้ถามดอมว่าคิดค่าจ้างเท่าไหร่ดอมก็ได้ตอบไปว่าคิดที่หนึ่งสามสองเจ็ดไม่ได้ใบหวยแต่นั่นคือบ้านเลขที่เดิมของดอมนั่นเองดอมได้กลับมาที่อเมริกาบ้านเกิดของเขาและครอบครัวของเขาก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งฮานก็ได้บอกกับดอมว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่โตเกียวมันเป็นที่สุดท้ายที่จีเซลเนี่ยอยากจะไปตอนนั้นฮอปก็ได้มาแจ้งข่าวดีกับทุกคนว่าเขาได้ลบประวัติอาชญากรรมของทุกคนหมดแล้วและทุกคนก็ได้มานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขและหนังภาคที่หกก็ได้จบลงหลังจากที่ฮานไปที่โตเกียวในช่วงที่เขากำลังขับหนีคู่อริในเมืองรถของเขาได้พลิกคว่ำและระเบิดเหตุการณ์นั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันเป็นการแก้แค้นของเด็กกาดชอพี่ชายของโอเว่นชอที่ตอนนี้เขากำลังตามล่าทีมของดอมเพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายของเขา <laughs> แล้วหนังก็จบลงขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากติดตามช่องตีนแมวด้วยนะครับ